ฮัลโหล นั่งรอทำอะไรครับท่าน อ่าพี่โอเลี้ยงถามน้องสิ น้องเตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวสตาร์ทวอร์ม วอร์มเสียง วอร์มเสียงเพื่อจะเตรียมเห่าอะครับผม อืม มานั่งใกล้ๆแล้วครับผมมาใกล้ๆแล้วครับ <laughs> เตรียมพร้อมจะเห่าแล้วครับ อืม ใช่ ถ้าพี่โอเลี้ยงเห่านั่นแสดงว่ามีอะไรผิดปกติ เช่นคนเดินผ่านหน้าบ้าน หน้าร้าน หรือว่าแขกมาหรือว่ามีหมาใหญ่มานะคะ จะส่งสัญญาณเตือนแบบชัดเจนว่าต้องมีอะไรผิดปกติ ส่วนเจ้าเตี้ยนี้
เตี้ยนี่แมงกินนบินผ่านก็เห่า
<laughs> เตี้ยนี้แมงเม่าบินก็เห่า ใบตอง ใบตองแห้งก็เห่า ลมพัดก็เห่านะครับ ตอนกลางคืน <laughs> อ่าพ่อบอกว่าพ่อปิดร้านแล้วเอาเตรียมตัวเห่าเลย เร็ว <laughs> เออเออ แม่เข้าบ้านก่อนเด้อ แม่เข้าบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเห่ามากๆออกมาเดี๋ยวแม่จะเชิญเข้าห้องนะครับ โอเคไหมครับ หูสั้นทีรีแล้วครับผม